สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้นะครับเราอยู่ในแอปพลิเคชันหาเงินออนไลน์ที่มีชื่อว่า นี่ทุกคนนะ FunDrama อันนี้เลยนะครับเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการรับชมวิดีโอสั้น แล้วก็เกี่ยวกับการอ่านนิยายนะครับนวนิยายเนาะซึ่งตอนนี้มีการจัดกิจกรรมอยู่กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมใหม่ เงินรางวัลรวมอยู่ที่ 2,550 ดอลลาร์นะครับแล้วก็รายวันจะตกประมาณ 150 ดอลลาร์ก็คือรวมเป็นทั้งหมด 7 วันด้วยกัน อันนี้คือเป็นกิจกรรมไหนเผื่อใครที่มีความสนใจหาเงินออนไลน์ผ่านแอปนี้นะครับก็ ของรายวันนะครับวันนี้ผมไม่ได้ติดอันดับรู้สึกนะทุกคนไม่ได้ติดอันดับเนาะ ของรายวันนะครับก็จะหมดเขตประมาณเที่ยงคืน ไม่ใช่มาเที่ยงคืนประมาณ 5 ทุ่มของทุกวันเพราะว่าเขานับเวลาของประเทศสิงคโปร์นะครับนี่ทุกคนเนาะ อันนี้ของรายวันนะครับผมนะก็ อันดับ 1 2 3 4 จะได้รางวัลประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ของรายวันนะ แล้วก็ของรายเดือนนะครับไม่ใช่ของรายเดือนดิของตลอดชีพนะครับก็นี่ทุกคนเนาะ ตอนนี้ตลอดชีพนี่ทุกคนนะอันดับ 1 108M นะครับโอ้โหเยอะมากทุกคน ของตลอดชีพนั้นประมาณกี่คนนะ200 คนนะที่จะได้รับรางวัลส่วนของรายวันนะครับจะได้รับรางวัลกี่คนต่อวันนะครับรายวันก็คือ50 คนต่อวันนะครับตรงนี้โอ้ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะนะครับตรงนี้เนาะก็ในส่วนนี้นะครับถ้าหากว่าใคร ที่มีความสนใจในการหาเงินออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันนี้นะครับแอปพลิเคชันนี้สามารถที่จะเล่นได้ในส่วนของระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็เป็นการหารายได้นะครับด้วยการสะสมคะแนนนี่ทุกคนเก็บคะแนนแบบนี้71คะแนนถ้าอยากได้คูณ2ก็กดตรงนี้และดูวิดีโอ1วิดีโอนะครับ ก็ถ้าได้แค่71ก็คือกดกากบาทได้เลยนะครับคะแนนตรงนี้ สามารถจะกดได้ต่อเนื่องเลยนะ จนกว่ามันจะไม่มีให้เรากดนะครับตรงนี้เนาะอีกวิธีหนึ่งคือการดูวิดีโอนะครับตรงนี้เลยนะกดดูวิดีโอได้เลยจะดูวิดีโอไหนก็ดูได้เลยมีกี่ตอนนะก็ไปดูได้เลยนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับวิดีโอนี้ มี70ตอนนะเราดูไปเขาจะมีตัวระบบนะเป็นระบบจับเวลานะครับซึ่งระบบจับเวลานั้นนะครับก็เดี๋ยวมากดตรงนี้ทุกคนนะ ระบบจับเวลานั้นเขาก็จะบอกเองนะว่าตอนนี้เรานั้นได้เก็บคะแนนจากการที่เราดูวิดีโอครบ 250 คะแนนหรือยัง ถ้ายังไม่ครบก็จะยังไม่สามารถกดรับคะแนนได้ ถ้าครบแล้วก็มากดรับคะแนนได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถกดรับคะแนนได้ก็ต่อเมื่อครบ 250 คะแนน 500 คะแนน 750 คะแนน 1,500 คะแนน 2,000 คะแนน แล้วก็ 2,500 คะแนน แล้วก็ถ้าหากว่าเราดูวิดีโอเมื่อไหร่ครบ 5,000 คะแนนเมื่อไหร่นะครับ เป็นคะแนนสะสมนะครับ ครบ 5,000 คะแนนเมื่อไหร่เราจะได้รับคะแนนตรงนี้ต่อไปเนาะ เพราะว่าคะแนนของการดูวิดีโอสะสมตรงนี้นะครับ ประมาณ 7,500 คะแนนนะถ้าถึงตรงนี้แหละนะครับ ถ้าถึง 2,000 คะแนนเมื่อไหร่ เราจะได้คะแนนพิเศษประมาณ 5,000 คะแนน แล้วก็การอ่านนิยายก็เหมือนกันนะครับ เราอ่านนิยายไปจะมีระบบตัวจับเวลาให้กับเรา เราอ่านไปแล้วก็คะแนนสะสมในการอ่านครบ 200 คะแนนก็มากดได้นะ เหมือนกับการดูวิดีโอเลยเนาะ 200 คะแนน 450 คะแนน 800 คะแนน 1,300 คะแนน 1,850 คะแนน แล้วก็ 2,400 คะแนน เมื่อไหร่ที่ครบ 3,000 คะแนนเนาะ ก็น่าจะประมาณตรงนี้แหละทุกคน คุณจะได้รับโบนัสอีกประมาณ 3,000 คะแนนนะครับผม ส่วนข้างล่างคือการทำ offer นะครับ แล้วก็การทำการเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้นะ อันนี้คือการหาคะแนนอีกวิธีหนึ่งเนาะ ต่อไปการหาคะแนนด้วยการเช็คอินตรงนี้นะครับ ทุกครั้งที่เราเช็คอินจะได้ไป 200 ทุกครั้งที่เราเช็คอินเราต้องดูวิดีโอโฆษณา 1 วิดีโอด้วยกัน ถ้าไม่ดูก็จะไม่ได้รับนะครับผมนะ แล้วก็ข้างบนเราลืมไปเนาะ และถ้าเราดูติดต่อกันนะครับ ถ้าเราเช็คอินติดต่อกัน 7 วันก็จะได้ทั้งหมดนี้เลยเนาะ 1,200 1,200 800 800 500 500 แล้วก็ 2,000 แล้วก็ 250 รวมเป็นทั้งหมดอยู่ที่ 5,250 คะแนนนะครับ ส่วนข้างบนนี้คือการดูวิดีโอเช่นเดียวกันนะครับ ดูจนจบไปแล้วรับไป 500 คะแนน แล้วก็รออีก 1 ชั่วโมงก็มากดดูได้ต่อนะครับผม มาที่เมนูเชิญชวนนะครับ คุณสามารถที่กดรับหีบสมบัติตรงนี้ได้ทุกๆ 3 ชั่วโมง เมื่อกี้ผมกดแล้วรับไป 500 คะแนนนะครับผม ประมาณนี้เลยเนาะ วิธีการถอนเงินก็มาที่ของฉันเมนูตรงนี้ แล้วก็มาที่ไถ่ถอนนะครับ แล้วก็เขาก็จะขึ้นคะแนนที่เรามีอยู่นะ 8,543,901 คะแนน การถอนเงินขั้นต่ำจะอยู่ที่ 10 บาท ใช้เพียงแค่ 250,000 คะแนน แต่ตรงนี้สามารถถอนได้แค่ครั้งเดียว ส่วน 100 บาทนั้นสามารถถอนได้หลายครั้ง 200 บาทก็หลายครั้ง 400 บาทก็หลายครั้ง แต่คุณต้องมีคะแนนสะสมจนครบเนาะ ตอนนี้ผมมี 8 ล้านคะแนนก็น่าจะถอนได้แหละตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมขอสะสมให้ครบ 400 คะแนน 400 บาท หรือ 1 หรือ 10 ล้านคะแนนนั่นเองนะครับผม และนี่คือประวัติการถอนเงินที่ผมเคยถอนมานะครับผมนะ เดือนนี้ก็ถอนไปกี่ครั้ง เดือนนี้นะครับ 1 2 3 4 5 5 ครั้งเนาะ5คูณ4ก็เป็น 20 ก็เป็น 2,000 บาทแล้วนั่นเองนะครับ ใครที่มีความสนใจหาเงินออนไลน์ผ่านแอปนี้ไปเล่นได้เลยนะครับ แต่ว่าผลลัพธ์นะไม่ใช่ว่าคุณเล่นแล้วก็คุณจะได้เหมือนผมเป๊ะๆนะครับ อันนี้ไม่ได้การันตีนะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณด้วยนะ ขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วก็วิธีการที่คุณทำด้วยเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมทำมานะครับ ก็ไม่ได้การันตีว่าทุกคนจะทำได้เหมือนผมนะ จะได้เป๊ะเหมือนผม บางคนจะได้ดีกว่าผม บางคนอาจจะได้น้อยกว่าผมนะครับผมนะ ผลลัพธ์ไม่มีการการันตีผลลัพธ์ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคุณเองนะครับในการหาเงินออนไลน์เนาะ ก็ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับแอปนี้ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ